นี่คือผลงานน้องเมื่อน้องได้เรียนกับพี่องุ่นแล้ว รายการท้าเลยครับตุ๊กตาตัวเดียวกันเนี่ยครับแต่ทำเสร็จแล้วให้เจ้าตัวรู้สึกว่าดีกว่าเดิม สวยกว่าเดิม ภาคภูมิใจกว่าเดิม
ที่หนูจะเริ่มจาก
นี่คือนำเทคนิคที่พี่องุ่นสอนมาใช้สร้างสรรค์เค้กก้อนนี้นะครับ นี่คือตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ นี่คือผลงานของเด็ก 13 นะครับ โอ้โห
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงศิริณภัทรยอดชุม
สวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่อวุ้นเส้น อายุ 13 ปี มาจากจังหวัดตรังค่ะ
โอ
อื้
สาวใต
ม้
มากับใครลูกวันนี้
มากับคุณแม่ค่ะ
แล้วคุณพ่อล่ะลูก
อืม
คุณพ่อทำงานค่ะ
คุณพ่อทำงานอะไรคะ
คุณพ่อทำงานก่อสร้างค่ะ แล้วก็กรีดยางด้วยค่ะ
อืม
แล้ววันนี้วุ้นเส้นจะมาโชว์อะไรลูก
วันนี้หนูจะมาโชว์การทำเค้กและแต่งหน้าเค้กค่ะ
ทำเค้กไปเริ่มทำเค้กได้ยังไงคะ
หนูเริ่มทำเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่พี่หนูประสบอุบัติเหตุอะค่ะ หนูก็เลยต้องหารายได้มาทดแทนในส่วนนั้นนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ช่วงที่พี่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ หนูไปอยู่กับน้าค่ะ ก็เลยได้เรียนวิชาจากน้ามาค่ะ แล้วก็มา ทำขายที่บ้านค่ะ
ครับ
แล้วตอนนั้นพี่ประสบอุบัติเหตุอะไรแล้วเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมลูก
ตอนนั้นพี่โดนรถชนค่ะ แล้วก็อาการก็คือช่วงด้านขวาเนี่ยค่ะหักหมดเลย แล้วก็มีเลือดคั่งในสมองด้วยค่ะ
อุ้ย
โอ้
ครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะคะตอนปัจจุบัน
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ พี่สามารถดูแลตัวเองได้แล้วค่ะ
อ๋อ
เรียนได้ปกติแล้วค่ะ
แสดงว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นช่วงที่ลำบากของบ้านเราเลยใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ลำบากขนาดไหนลูก
ตอนนั้นหนูต้องไปอยู่กับน้า แล้วพ่อต้องทำงานคนเดียวอะค่ะ แม่ต้องดูแลพี่อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
อืม
งั้นค่าใช้จ่ายมันก็เลยเยอะขึ้นในขณะที่รายได้น้อยลง
ครับ
ค่ะ
แล้ว ตอนนี้เค้กที่หนูขายนี่มีเค้กอะไรบ้างลูก
ตอนนี้มีเป็นเค้กเนื้อเค้กมะพร้าวอ่อน ช็อกโกแลต ส้ม สตรอเบอรี่ แล้วก็วานิลาค่ะ
เฮ้ยน่ากินมาก
ว้า ว วุ้นเส้น bakery
ถ้าไม่เอามานี่มีเคืองเลยนะ
โกรธกันเลยนะ
มีเคืองเลยนะลูกนะ
ไม่อยากชิมไม่อยากชิมอันอื่นนอกจากเค้กส้มเท่านั้น
โอ้
พี่ขอเค้กส้ม
เอาให้จริงนะ
ครับ
อย่างอื่นเนี่ยแตะนะ
ไม่แตะเลยครับ
อันนี้ก็คือเค้กมะพร้าวกับเค้กฝอยทองหรือเปล่าลูก
ค่ะ เป็นเนื้อเค้กมะพร้าวฝอยทองค่ะ อันนี้เป็นตัว signature ของทางร้านค่ะ จะมีคนสั่งเยอะที่สุดค่ะ
Signature ความเด็ดมันอยู่ตรงไหนลูก
ชอบชอบ
เป็นความหอมของตัวเนื้อเค้กอะค่ะ แล้วก็ตรงครีมมะพร้าวมันจะมีกลิ่นหอมของวัตถุดิบ ซึ่งหนูใช้ของธรรมชาติอะค่ะ ก็เลยหอมมาก
โอ้โห อันนี้ล่ะคะ
อันนี้อะไรฮะ
ตัวนี้จะเป็นเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ
อือหือ
น่ากินทุกอันเลยอะ
อุ้ยอันนี้ก็น่ากิ้น
โอ ยอันนะ
อุ้ยแต่งหน้าเค้กสวย
อันนี้ทำเองป่ะฮะ
อันนี้ เป็นตัวแรกๆที่เคยทำอะค่ะ
นี่ตัวแรกๆเหรอฮะ
ค่ะแต่ว่าจะมีตัวแรกกว่านี้อีกค่ะ
หน้าเด็กคนนั้นเหมือนชินจังเลย
อืม
อันนี้อะไรฮะ
นี่ไงเค้กส้มมา
อันนี้เป็นเค้กส้มค่ะ
เฮ้ยน่ากินทุกอันเลยอ่ะ
โอ้
บอกเลยนี่คืออันแล้วไอ้วิชาแต่งหน้า
หนูไปเรียนจากไหนคะ
หนูดูเอาใน YouTube ค่ะเรียนไปเรื่อยๆ
แล้วตอนนี้ขายช่องทางไหนบ้างโฆษณาเลยลูก
ตอนนี้หนูเปิดเป็นเพจ Facebook วุ้นเส้น bakery ใน YouTube ค่ะ ใน Facebook ค่ะ
โอเค
แล้วก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0936768273 ค่ะ
แต่ไม่มีหน้าร้านใช่ไหมลูก
ค่ะแต่ว่าสามารถมาสั่งที่บ้านได้เหมือนกันค่ะ
ครับ
แล้วรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเดือนหนึ่งขายได้ประมาณเท่าไหร่ลูก
ถ้าหักต้นทุนแล้วจะเหลือประมาณ 5,000 บาทค่ะ ซึ่งในแต่ละเดือนก็จะไม่เท่ากันอยู่ที่ความมากน้อยของลูกค้าค่ะ
โอเค
งานหนักขนาดนี้เรื่องเรียนเป็นไงบ้างครับ
หนูได้เกรดเฉลี่ย 4.00
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวนะลูก 4.00
อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยพวกเรา
อยากกินเค้กแล้ว
จริงค่ะเอาเดี๋ยวก่อนกินเค้กบอกความฝันเราหน่อยลูกวันนี้ความฝันที่หนูอยากได้กลับไปคืออะไรคะ
หนูอยากได้เงินสมทบทุนมาสร้างห้องทำเค้กใหม่ค่ะเพราะว่าตอนนี้หนูกำลังเก็บตังค์อยู่แต่ยังไม่เพียงพอสำหรับสร้างค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้พร้อมไหมคะที่จะแสดงความสามารถ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้การครับวันนี้น้องจะมาสาธิตเรื่องการทำขนมเค้กนั่นแหละแต่ว่าจะมีกรรมการบางท่านได้ชิมบางท่านไม่ได้ชิม
อีกแล้ว
มันจะมีเงื่อนงำบางอย่างจะมีเงื่อนงำบางอย่าง
สมทบทุนได้ไหมฮะจะได้มี
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ เราต้องเป็นกิจกรรมสนุกสนุกซึ่งคนนี้สนุกสุดเป็นทีมงานเดี๋ยวอุปกรณ์มาก่อนพี่
ครับ
อุปกรณ์มาครับ ที่น้องจะสาธิตคือการทำคัพเค้กนะครับ เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นในการชมน้องทำคัพเค้ก ผมจะอธิบายล่วงหน้าเลยครับว่าเดี๋ยวกรรมการก็ต้องทำคัพเค้กของตัวเองครับ
โอเค
เดี๋ยวใช้กรรมการทำคัพเค้กด้วยจะมีคนได้รางวัลซึ่งรางวัลนั่นหมายความว่าจะได้ชิมเค้ก signature ที่น้องขายดิบขายดี
ครับ
ไม่ได้ชิมครบ3คนนะครับ
ฮะ
บางคนได้ชิม
ครับ
ตั้งใจดูนะครับกรรมการครับเชิญลูกสาธิตลูก
ค่ะขั้นตอนแรกหนูจะสอนเป็นตัวดอกก่อนนะคะ ให้จุดครีมอันนี้ลงไปบนเค้กแล้วคัพเค้กแล้วก็หมุนตามขนาดที่ต้องการเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวของใบนะคะให้วางตัวหัวบีบในองศาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็บีบลงไปแล้วก็ดึงเลยค่ะ
อ๋อนี่คือใบเนาะ
อันนี้คือจิ้มแล้วก็ดึงเลย
ค่ะ
ถ้าสมมติดึงแล้วค่อยจิ้มได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
อันนี้โรยอะไรครับ
เป็นตัวเกล็ดน้ำตาลค่ะ
กรรมการครับ
ค่ะ
เวลาของท่านมาถึงแล้วครับ
ครับ
มาดิ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ฮะ
ทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ
เด็กกำลังอยากเรียนรู้
เดี๋ยวทำที่โต๊ะเลยครับกรรมการทำที่โต๊ะตัวเองเลยครับ
ตรงนี้เลยนะ
โอ้ดีจังเลยดีจังเลย
เชิญครับ กรรมการครับ
จ๋า
ท่านมีเวลาในการทำคัพเค้กนี้40 วินาทีเท่านั้น
40 วินาที
โอเคค่ะ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ต้องเป็นดอกแบบนั้น
แล้วแต่เลยครับ
ไม่ต้องค่ะ
เอา
ไม่
อ๋อไม่จำเป็นนะ
ตามความคิดสร้างสรรค์เลยครับ คือเห็นน้องทำเนี่ยเป็นแนวทางว่าวิธีการบีบครีมทำยังไง
บีบอย่างนี้
จะทำใบยังไงแต่เราสร้างสรรค์ได้ตามความชอบเราเลยครับเวลา40 วินาทีนะ
ครับ
40 วินาทีพร้อมนะครับ
มา
ครับ
ครับ
ค่ะ
เตรียมตัว ระวัง จับเวลาครับ
อุ้ยสะดุ้ง เอาอันใหญ่ไปเลยแล้วกันนะลูกนะ
โอ้พี่ป๋องใหญ่มากพี่ป๋องใหญ่มาก พี่หอยระวังแขนเสื้อนะครับ
อันนี้พอ
อุ้ยของคุณง้อสวย
<laughs> ออกไปลูกออกไป
วุ้นเส้นเห็นไหมลูกวุ้นเส้นดูพี่หอยลูก ดูพี่หอย เวลาละ10 วิครับ7
10
6 5 4 3 2 1หมดเวลาครับ เก่งมากครับกรรมการทั้ง3ท่านครับ เก่งมากครับเก่งมาก นี่ของพี่ป๋องนะลูก
เป็นไงลูกมี2แท่ง
แล้วก็ต่อมาของคุณครูเงาะลูก โอ้ใบครูสวยเลยอ่ะ ใช่ไหมลูก
มันเหมือนก้อนอุนจินะ
ค่ะ
3 ก้อนนะครับหนูให้คะแนนนะลูกเต็ม10เริ่มจากของพี่ป๋องก่อนลูก
อันนี้หนูให้7ค่ะ
ให้7 7เยอะนะ7เยอะนะครั้งแรกได้7นะพี่
ความคิดแตกต่างฮะนี่
ของครูเงาะเอาอย่าเพิ่งบอกคะแนนลูกบอกคำชมแล้วก็คำแนะนำก่อนแล้วค่อยบอกคะแนน
คุณครูเงาะบีบได้สวยนะคะ แต่หนูอยากให้บีบให้เต็ม
ให้มันเต็มใช่ไหมกูก็ว่า
ค่ะ อันนี้หนูให้9ค่ะ
9
เดี๋ยวนะ
โอ้โห ครูรอก่อนครูรอก่อน
อ๋อเหรอ
มันเต็ม10ครูเต็ม 10 มีคนที่ดูหน้าเขาโออามาก
มัน มีคนที่แบบ
โอ้ยลูกไม่ยุติธรรมละ
หน้าเขาโออามาก เอาไปตรงไปตรงมาที่เราเห็นลูก
ค่ะ ดู รกไปนิดนึง
ดูรกไปนิดนะลูกตรงไหนที่หนูอยากจะชมลูก
บีบดอกอันนี้สวยอยู่
อุ้ย มีบีบดอก
มีหนึ่งดอก
เอาให้ทางบ้านดูลูกดอกนี้บีบสวยบีบนี้บีบสวยบีบสวย
เอองานอาร์ตแล้ว
เต็ม10เท่าไหร่ดีลูก
หนูให้8ค่ะแหวกแนวดี
โอ้ โหไอ้ซ้ำทาง ไอ้ธรรมดานี่
สรุปนะครับคนที่ได้ชิมเค้ก signature คือครูเงาะครับ
โอเค
คนเดียวเหรอ
คนเดียวครับ
เอ้า
คนเดียวครับ ทีมงานเก็บอุปกรณ์แล้วก็เสิร์ฟรางวัลให้ครูเงาะด้วยครับ
โอ้ย
แบ่งหน่อยดิ
ได้ยินเสียง แบ่งหน่อยดีไหมหนูจะไม่แบ่งหนูก็สงสารเหลือเกินมีจานแบ่งไหมคะ
นี่ครับ
คุณไม่
กดเป็นแบบนี้กดเป็นแบบนี้ครูเชิญครับเชิญครับ
นี่มันบาปนะกินต่อหน้าคนอื่น
หน้ามันน้อยไปเชื่อผม
เดี๋ยวสิใจเย็นก่อน
บรรยายสิ
ละมุน
บรรยายสิ
อธิบายมา
คือมันคือเหมือนมะพร้าวสดระดับที่แบบขูดออกมาจาก มะพร้าวอย่างนั้นเลยค่ะเอางี้ดีกว่าพูดแบบจริงๆเลยว่า เป็น top 3 ของ เค้กมะพร้าวที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมา
โอ้โห
อร่อยไหม
นี่ความรู้สึกครูเงาะนะลูกแล้วทางบ้านนะครับวันนี้เราทำสองเรื่องเรื่องหนึ่งคืออธิบายเรื่องการทำคัพเค้กอีกเรื่องหนึ่งอธิบายคำว่าตาละห้อย ทีมงานครับรบกวนเก็บอุปกรณ์เกมนี้ครับเราจะเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับท่านคณะกรรมการครับทีมงานวิเคราะห์ฝีมือของน้องวุ้นเส้นเนี่ยพบว่าเป็นเด็กที่ทำเค้กได้เก่ง สมวัยและเกินวัยด้วยซ้ำเป็นระดับอาชีพได้เลยแต่เราก็คิดว่าอยากให้น้องเก่งได้มากกว่านี้ เราก็เลยให้น้องได้ไปเรียนทำเค้กกับคนที่เราเห็นว่าเก่งระดับประเทศ นั่นก็คือพี่องุ่นซูเปอร์เด็ด
และนี่ก็คือพี่องุ่นอัจฉริยะเกินร้อย นักแต่งหน้าเค้กระดับแนวหน้า
mermaid นางเงือก แล้วก็แบบตกแต่งอะไรแบบนี้ค่ะให้เขาดูมีลักษณะเด่นของเขาออกมาแบบนี้
แล้วตัวนี้แหละครับตัวกลาง
ตัวกลางนี้เป็นแบบที่องุ่นเพิ่งคิดค้นขึ้นมาค่ะหนูก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้เค้กมันดูมี ชีวิตชีวามากขึ้นแบบนี้ค่ะก็เลยลองคิดค้นแล้วก็ทำเป็นแบบกระโปรงผิว
ดูเหมือนเป็นภาพเคลื่อนไหว
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะดูแบบสะบัดแบบนี้ค่ะ
ซึ่งพวกเราเห็นว่างานวิจิตรมาก และนี่คือที่มาของการเรียนทำเค้กเพิ่มเติมกับพี่องุ่นครับ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
โอ้ดีจัง
อ๋อวุ้นแฟนซี
สวัสดีค่ะพี่องุ่น
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างเดินทางมาเหนื่อยไหม โอเคเดี๋ยววันนี้พี่องุ่นจะสอนทำเค้กเจ้าหญิงนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมสีกัน
นี่เรียนผสมสีใช่ไหมลูก
ถ้ามันจะมีมิติหรือมี layer เราต้องทำให้มันแบบว่าเป็นสีอ่อนกลางแก่นะคะสีนี้อาจจะเป็นสีพื้นกระโปรงเพราะว่ามันอ่อนหน่อยนะคะ
หนูผสมเป็นสีเดียวล้วนเลยค่ะ
ไม่ผสมแบบนี้ใช่ไหม
พี่องุ่นสอนว่าสีไม่มีหลายเฉดครับ
อืม
ที่ผ่านมาเวลาหนูผสมสีเนี่ยสีเดียวกันหนูเป็นแยกเฉดแบบนี้ไหมลูก
ไม่ค่ะ
ของหนูคือ
จะเป็นสีเดียวเลยค่ะ
สีเดียว
เนี่ยเห็นไหมความรู้มาแล้ว
พี่องุ่นบอกว่ามันถ้ามันจะมีมิติได้มันต้องมีสีที่เหลื่อม
มีเฉด
ใช่ใช่ใช่
ต่างกันมีเฉดที่ต่างกันอันนี้คือความรู้แรกนะลูกไปต่อลูก
ค่ะ
โอเคขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวพี่จะสอนทำโครงสร้างของตัวกระโปรงของตุ๊กตานะคะพี่จะใช้เป็นขันข้าว10 เซนแล้วก็จะเป็นขนาดครึ่งปอนด์นะคะ
ออกโครงสร้างนะ
ปรับโครงสร้างของกระโปรงได้อยากให้มันแบบ เป็นลักษณะแบบไหน
อืม
นี่คือปรับโครงสร้างใช่ไหมลูก
ค่ะ
อืมเหมือนกระโปรง
เราจะลากเส้นพี่หมุนจะเริ่มจากข้างหลังก่อนเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเริ่มจากข้างหน้าเดี๋ยวผิดพลาดอะไรมาเดี๋ยวมันจะแก้ไขยาก
หนูเคยทำแบบนี้ไหมลูก
ไม่เคยค่ะ
เวลาบีบหนูดูหัวบีบตรงนี้มันจะมีฝั่งกว้างกับฝั่งแคบให้เราหันฝั่งแคบเข้าหาตัวเองทีนี้เวลาบีบตะแคงมือนิดนึง
อืม
พี่องุ่นไม่กักเลยนะครับนี่คือปล่อยหมดเลยครับ
พี่องุ่นจะเขี่ยเห็นไหมสีมันก็จะกินกัน
น่ารักจังเลย
โอ้ยากนะเนี่ย
โอ้โหสวยจังเลยอ่ะ
ทีนี้เดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนการทำโครงชุดข้างบน พี่องุ่นก็จะบีบไปให้มันทั่วเลย แบบนี้เลยระบายระบายไปเรื่อยๆ
โอ้โห
สนุกค่ะได้ความรู้ใหม่ไปเยอะเลยค่ะ
ก็อยากให้น้องสู้ๆแล้วก็ทำผลงานให้ออกมาเต็มที่ที่สุดนะคะ พี่องุ่นเชื่อว่าน้องวุ้นเส้นทำได้
ขอบคุณค่ะ
โอเค
โอ้โหดูสิ วิจิตรมาก
เข้าใจทำ โอ้ดีอ่ะ
จริงๆเขาเรียนกันนานกว่านี้นะครับพอจบจากบันทึกรายการเขาคุยกันต่อแล้วสอนกันต่อแล้วผมได้เจอพี่องุ่น
ค่ะ
พี่องุ่นบอกว่าสอนคนมาเยอะ นี่คือเด็กที่หัวไวที่สุด
ว้าว
ท่านผู้การครับน้องวุ้นเส้นเนี่ยเป็นเด็กที่มีทักษะฝีมือในการทำเค้กที่เรียกว่าเกินวัย เราไปดูกันว่าผลงานการทำเค้กของน้องเนี่ยที่เป็นเค้กตุ๊กตาก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรนะครับทีมงานครับขอชมภาพครับ นี่คือผลงานน้องก็บอกว่าเป็นงานที่น่ารักอะครับแล้วก็เป็นเค้กที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์
น่ารักสมวัย
เมื่อน้องได้เรียนกับพี่องุ่นแล้วรายการท้าเลยครับตุ๊กตาตัวเดียวกันเนี่ยครับแต่ทำเสร็จแล้วให้เจ้าตัวรู้สึกว่าดีกว่าเดิมสวยกว่าเดิมภาคภูมิใจกว่าเดิม และนี่คือภารกิจสุดท้ายของน้องวุ้นเส้นครับทีมงานครับมาเลยครับ
อ๋อเนี่ยสี
นี่คือหลังจากเรียนกับพี่องุ่นแล้วครับ นี่หนูทำอะไรลูก
ร่างค่ะ
ร่างก่อนเนาะ ขั้นตอนนี้สำคัญเนาะ
ค่ะ
ถ้ามันจะมีมิติหรือมี layer เราต้องทำให้มันแบบว่าเป็นสีอ่อนกลางแก่นะคะ
นี่คือย้อนกลับไปดูว่าพี่องุ่นสอนยังไงนะครับมีสีอ่อนสีกลางสีแก่ใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ๋อนี่ก็คือทำสีเนาะ มี3เฉด
อืม
หั่นเค้กเพื่ออะไรลูก
เพื่อเอามาประกบต่อกันให้เป็นรูปที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ
อ๋อโอเค นี่ขึ้นลายตามที่เราออกแบบใช่ไหมลูก
อันนี้จะทำให้ในตัวเค้กจะมีหลายๆสีเป็นเฉดสีค่ะ
เราจะลากเส้น พี่หมุนจะเริ่มจากข้างหลังก่อน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเริ่มจากข้างหน้าเดี๋ยวผิดพลาดอะไรมาเดี๋ยวมันจะแก้ไขยาก
นี่คือพยายามนึกถึงสิ่งที่พี่องุ่นสอนใช่ไหมลูก
อืม
ค่ะ
นี่บีบตามที่พี่องุ่นสอนไหมลูก
ค่ะ
เวลาบีบหนูดูหัวบีบตรงนี้มันจะมีฝั่งกว้างกับฝั่งแคบ ทีนี้เวลาบีบตะแคงมือนิดนึง พี่หมุนจะเขี่ยเห็นไหมสีมันก็จะกินๆกัน
โอ้สวยอ่ะ
นี่คือนำเทคนิคที่พี่องุ่นสอนมาใช้สร้างสรรค์เค้กก้อนนี้นะครับ โอ้โห วันนี้ใส่ดอกเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่คือตกแต่งเพิ่มเติมนะครับนี่เป็นเม็ดน้ำตาลไหมลูก
ค่ะ
อืมสวยอ่ะ
สวยแน่นอน
ท่านกรรมการครับ เรียนกับพี่องุ่นวันเดียวครับ แต่ว่าวิชาอยู่กับเด็กคนนี้ตลอดไปแล้วพี่องุ่นไม่กักเลยนะครับบอกทุกอย่าง พร้อมใช้กรรมการชมผลงานยังลูก
พร้อมค่ะ
ท่านกรรมการครับเมื่อได้เรียนวิชาทำเค้กเพิ่มเติมจากพี่องุ่นผลงานก็ออกมาเป็นเค้กก้อนนี้ครับ ทีมงานครับเชิญเลยครับ
ว้าว
โอ้โห
นี่นะ
แบบโอ้โห
สวยแบบ
นี่คือคำว่าความรู้จริงๆนะ
โอ้โห
ไม่กล้ากินเลยอ่ะ
คือก้อนเดิมเนี่ยเป็นแนวน่ารัก
อืม
น่ารักแบบสวยงามครับแต่ว่าเค้กก้อนใหม่เนี่ยมันออกแนววิจิตรอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหท่านคณะกรรมการครับ ท่านดูรายละเอียดที่กระโปรงสิครับ
โอ้เนี่ยเป็นเค้กแต่งงานได้เลยอ่ะ
ใส่รายละเอียด detail ดีดีนะ
ท่านคณะกรรมการครับนี่คือผลงานของเด็ก13นะครับที่เรียนวิชาจากพี่องุ่นไม่ถึงวันเต็มครับแต่ว่าสร้างสรรค์ได้ขนาดนี้ครับผมชื่นชมมากทั้งคุณครูแล้วก็เก่งมากครับน้องวุ้นเส้นตั้งชื่อเค้กก้อนนี้ว่าอะไรลูก
เจ้าหญิงแห่งท้องทะเลใต้ค่ะ
โอ้โห
ยอดเยี่ยมลูก
ค่ะ
ทีมงานครับเชิญครับ ทั้ง3ท่านครับได้รู้จักกับวุ้นเส้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
เนี่ยมันทำให้เราเห็นเลยนะลูกนะว่าทุกวิกฤตมันมีโอกาส ถ้าคนคนนั้นฉลาดมอง เราจะเลือกโทษชะตากรรมก็ได้นะวันนั้นนะ แต่สิ่งที่หนูเลือกคือหนูเลือกที่จะศึกษาเรียนรู้หนูต้องไม่หยุดในการพัฒนานะคะไม่ใช่แค่เรื่องของเค้กนะสมมุติวันหนึ่งหนูจะทำธุรกิจหนูก็ต้องมีความรู้เรื่องธุรกิจเก่งในงานเก่งในธุรกิจศึกษามันซะทุกอย่างคนคนเดิมเนี่ยแต่มันเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดได้จากความรู้ของเราฝากไว้เท่านี้นะลูกขอให้หนูเจริญเติบโตเป็นเด็กที่ดีกตัญญูแบบนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกนะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านต้องการครับน้องอยากทำห้องทำเค้กครับให้มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เหมาะสมจะได้พัฒนาร้านเค้กได้มากยิ่งขึ้นและนี่คือความฝันของน้องวุ้นเส้นครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเรา3คนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วุ้นเส้นลูกผู้ใหญ่ King Power ทราบเรื่องราวชีวิตของหนูแล้วทราบเรื่องราวความสามารถและความฝันของหนูแล้วลูกท่านบอกว่าไม่ใช่ปัญหาความฝันในครั้งนี้ของหนูต้องได้รับการเติมเต็มลูกผู้ใหญ่ King Power ขอมอบงบประมาณให้กับหนูในการไปทำห้องทำเค้กนะลูกนะ 20,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ
ความฝันสำเร็จแล้วลูกหนูอยากบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครที่สุดหนูอยากพูดกับใครลูก
หนูอยากพูดโดยรวมเลยอะค่ะ
ได้ลูกถ้าหนูอยากจะพูดกับใครนะลูกอยากจะบอกอะไรเชิญได้เลยลูก
ค่ะ หนูขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ทำให้หนูได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะขอบคุณลูกค้าที่คอยอุดหนุนคอย support หนูขอบคุณแม่ขอบคุณน้าขอบคุณพี่องุ่นที่ให้ความรู้หนูและทำให้หนูได้ทำในสิ่งที่หนูชอบหนูจะนำความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่คืออัจฉริยะพันจิ๋วนักสร้างสรรค์เค้กของเราจากเมืองตรังครับน้องวุ้นเส้นครับ เค้กดีนะลูก
โชคดีจ้า
อายุ 13 เป็นเจ้าของกิจการ
ใช
ได้เลย
่ จริง เก่งจริง ๆ อร่อยมากพี่
อร่อยด้วยนะคือที่ครูยืนยันนี่คือความอร่อย
อร่อย อร่อย
และที่พวกเราเห็นเนี่ยมันคือความวิจิตร
ใช่
จริง
พอมารวมกันนี่ผมว่าน้องมีจุดยืนที่ชัดเจนมาก สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ